ที่หายไปหนึ่งวันไม่ใช่อะไรทั้งนั้นก็เจนนี่ออกเพลงกูก็เลยไปฟังแบบว่าตั้งใจฟังมากไปโถไอสัตว์มันมากเกินฟังลั่นเกินจนได้ยินกันทั้งชั้นใครๆก็รู้กูรักเจนนี่ทั้งนั้นรักแบบว่าไม่ชีช้ำกะหล่ำปีรักแบบว่าไม่หวังผลรักแบบเป็นคนดีไอสัตว์มึงรู้ไหมกูไม่มีคดีความเหมือนกับ the iCon ที่มันกำลังพยายามกำลังปั้นเรื่องปั้นน้ำให้เป็นตัวเอาให้ตัวเองรอดตัวจากเรื่องที่แม่งขุ่นมัวแล้วแม่งก็โคตรชั่วที่แม่งมาหลอกคนแบบนี้แม่งเอาดารามาเป็นแบบอย่างที่ดีก็บอกว่าคนนู้นคนนี้ทำแล้วรวยไอสัตว์สต็อกของสุดท้ายกูก็ซวยไอสัตว์เย็ดแม่นี่แม่งหลอกลวงกันทั้งนั้นแหละโถไอสัตว์ไม่มีทางรวยทางลัดทั้งนั้นแหละอย่าคิดหวังจะรวยเร็วต้องคิดให้ฉลาดและต้องคิดออกหาทางออกให้มันเป็นไม่ใช่ทำตัวเองให้เหมือนน้ำเต็มแก้วไอสัตว์ทำอย่างนั้นมันคงไม่เต็มแล้วเจนนี่ก็คงไม่คบกับมึงแล้วมาคบกับกูดีกว่าเพราะเจนนี่รักกับกูมาปีกว่าอีหากูมโนไงโถไอสัตว์ไม่ได้หรอโถไอสัตว์ก็เหมือนพวกมึงไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ยที่มึงทำกันทุกวันก็คือการสร้างมโนภาพให้คนเขาเชื่อว่าสักวันจะรวยบ้างแต่มึงก็อวดอ้างสรรพคุณเกินไปสุดท้ายมึงก็แค่หลอกลวงให้เป็นลูกโซ่ไงไอสัตว์แม่งก็เหมือนที่เขาทำกันทุกวันพวกมึงทำกันแทบจะเป็นขบวนการโถไอสัตว์เย็ดแม่แม่งก็มีอะไรกันอยู่ในกอไผ่ที่แม่งต้องปิดบังแม่งมีลับลมคมในแม้กระทั่งพวกตำรวจโถไอสัตว์ไอพวกนี้ก็รู้อยู่แม่งจำอวดโถไอสัตว์กำมันติดจรวดมึงรู้ไหมไอสัตว์เจนนี่จะลงทันมึงจงรู้ไว้ไอสัตว์เจนนี่จะลงทันมึงด้วยมันทรามึงต้องตายเมื่อเล่นเกมคอนทรามึงไม่มีอะไรเลยอยู่ในโลกที่มันแสนจะประหลักหักพังมีแต่คนที่มันกัดกันลับหลังมึงไม่สวยงามเหมือนรูปในอินสตาแกรมโถไอสัตว์หน้าอย่างมึงมันเหม็นยันแคมเลยไอสัตว์มันไม่เหมือนกับเจนนี่คิมที่สวยตั้งแต่สมองไปยันตีนโถไอสัตว์ยัดแม่มึงยันฮีควยอะไรนักหนากำลังดีไม่หวังดีอย่ามาหลอกให้มันยากพวกมึงแค่พวกคนคบไม่ได้มันเป็นแค่ไอ้พวกคนวิปลาสไม่เหมือนกับเจนนี่ที่นั่งอยู่ข้างๆเจนนี่เป็นกำลังใจให้ทุกเรื่องที่กูสร้างไอสัตว์ไม่มีใครกล่าวอ้างว่าเจนนี่ไม่รักกูก็กูแม่งเพอเจอจนคนอยากด่าว่า fuck you ทั้งกูและเจนนี่ก็มีความสุขอยู่ด้วยกันกูมโนกันทั้งนั้นแหละไอ้พวกขี้ฟันกูเข็ดฟันเวลากูพูดขี้ปากไอสัตว์เย็ดแม่กูไม่ได้ขี้ทางปากเป็นขี้อะไรมึงต้องหลอกคนด้วยไอสัตว์เย็ดแม่ไอพวก the iCon มึงก็หาคนช่วยมาเป็นดารามึงรู้ไม่ดีแต่มึงก็ยังพากันมาโถไอสัตว์พวกมึงแม่งเห็นแก่ตัวไอสัตว์เย็ดแม่ไม่เหมือนกับเจนนี่เจนนี่เป็นแม่ครัวและเจนนี่ก็รักพี่เจนนี่รักกูและเจนนี่อยู่กับที่เจนนี่แค่ดูดผ่อนและเจนนี่ไม่นั่งขี้ด้วยไอ้เหี้ย ทุย